การที่จะแสวงหาความสุขเนี่ย มันอยู่ที่ใจ สุขและทุกข์อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ ถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าไม่ถือก็ไม่ทุกข์พบสุขใจ เราอยากได้ความสุขหรือทุกข์นา คำว่าถือหรือใจเนี่ย คือคิดเป็น เราจะถือไม่ถือจะปล่อยวางจะคิดยังไงท่านเรียกว่าโยนิโสมนสิการ แปลว่าคิดอย่างถูกต้อง ถ้าเราวางใจไม่ถูกต้องเนี่ย คิดไม่เป็น เช่นมองแง่ร้ายตลอด เราก็ทุกข์แหละ เราฝึกมองแง่ดี หาจุดดีสิ่งดีๆมีสติรับรู้สิ่งที่อยู่เฉพาะหน้ากับเรา